อันนี้จะเป็นตัวอย่างของการตรวจสอบหลักสูตรนะคะ ซึ่งมันตรงกับหัวข้อการอบรมของเราวันนี้นะคะ หัวข้อของเราก็คือว่าการประเมินการใช้หลักสูตรนะคะ คุณหมีจะบอกพวกเราไว้ว่าการประเมินในการใช้หลักสูตรเนี่ยมันมีสองแบบฟอร์มนะคะ ฟอร์มแรกก็คือแบบตรวจสอบหลักสูตร ก่อนที่จะนำไปใช้ค่ะ ความหมายคือถ้าคุณครูเพิ่งทำหลักสูตรมาหมาดๆเลยของปีนี้นะคะ หรือว่ามีการปรับปรุงนะคะ คุณครูต้องปริ้นฟอร์มนี้นะ อ่าปริ้นฟอร์มนี้ผู้ที่จะตอบนะ หลายๆคนชอบถามว่าใครบ้างที่ต้องตอบนะ มีตรงนี้ให้แล้วนะ มีอธิบายให้เรียบร้อยนะ ผู้ทรงคุณวุฒิผู้แทนผู้ปกครองผู้แทนชุมชน ตัวของคุณครูเอง หรือกรรมการสถานศึกษานะคะ อ่า เราก็ปริ้นไปให้เขาแบบสุ่มๆ หรือจะเอาให้ครบก็ได้ เห็นไหมคะ ตรงที่เป็นเนี่ย choice เนี่ยเจ็ดตัวเลือกนะคะ อ่า หรือถ้าเป็นอย่างอื่นนอกเหนือจากหก choice เนี่ยก็ติ๊กอื่นๆ แล้วเขียนเอาว่าคนเนี้ยเป็นใครเหรอที่มาประเมินหลักสูตรให้เรา ซึ่งการที่เขาจะประเมินหลักสูตรให้เราได้ แปลว่าคุณครูต้องเอาหลักสูตรเล่มนี้ทั้งเล่มไปให้เขานะ ดังนั้นถ้าเราไม่สามารถทำหลักสูตรได้เจ็ดแปดเล่มสิบยี่สิบเล่มเนี่ยไม่ต้องไม่ต้องขนาดนั้นเล่มเดียวก็ได้ หรือสองเล่มก็ได้นะคะ เราก็เอาเล่มเดียวที่เรามีนั่นแหละเวียนค่ะ เวียนไปให้คุณครูแต่ละคนให้เขาให้ให้ผู้ที่ต้องประเมินหลักสูตรเนี่ยติ๊กดูแล้วก็ติ๊กติ๊กติ๊กให้เรานะคะ อันนี้ก็จะเป็นรายการนะคะ นี่คือก่อนการใช้หลักสูตรนะคะ ก็จะมีแค่ว่าใช่ไม่ใช่ ใช่ไม่ใช่นะคะอ่าแต่ถ้ากรณี อันนี้คือมีการลงชื่อด้วย แต่ถ้าพอเราอยากให้อิสระให้ผู้ประเมินให้ไม่ไม่อึดอัดก็ตัดการลงชื่อออกได้เลยนะ แต่ถ้าเราคิดว่าเออมันน่าเชื่อถือ แล้วผู้ประเมินเขาก็ยอมเปิดเผยว่าเป็นศักดิ์เป็นศรีว่าเขาได้เป็นผู้ตรวจสอบหลักสูตรให้เราเราก็ใส่ชื่อไว้นะคะ อันนี้จะเป็นในส่วนของการตรวจสอบหลักสูตรหลังใช้นะคะ ตัวอย่างที่สองอันนี้อยู่ในหัวข้อของเรานี่เลยนะคะ เป็นการประเมินการใช้หลักสูตรนะคะ ซึ่งในฟอร์มนี้ก็คือหลักสูตรเราใช้ไปแล้ว อย่างที่คุณหมีบอก บางคนเขาประเมินทุกๆสามเดือน ถ้ากรณีหลักสูตรทำมาใหม่ๆนะอ่าแล้วก็หลังๆมาก็เป็นภาคเรียนละหนึ่งครั้งนะคะอ่าต่อมาก็ถ้าหลักสูตรเรานิ่งแล้วไม่ค่อยมีอะไรได้ปรับเยอะแล้วก็ปีละครั้งก็ได้นะคะอ่าดูว่าในแต่ละปีมีส่วนไหนที่เราอยากปรับปรุง เช่น หน่วยไหนอยากตัดออก หน่วยไหนอยากขยับขยับเลื่อนให้มันสอนก่อนสอนหลัง หรือปรับเวลาหรือปรับกิจกรรมนะคะ หรือปรับเปลี่ยนสื่อหรือปรับรูปแบบในการจัดกิจกรรมอะไรพวกนี้ถ้าเราไม่แตะต้องในการเปลี่ยนชื่อหน่วยนะคะ ถ้าเปลี่ยนรายละเอียดลึกๆ แค่ส่วนย่อยๆ เรื่องสื่อเรื่องกระบวนการเนี่ย เราไม่แตะตัวหลักสูตรเลยก็ได้นะ แต่ถ้าเราต้องเปลี่ยนหน่วยเนี่ย หรือเราต้องเพิ่มเข้าไปเนี่ย เราต้องแตะต้องตัวหลักสูตรแล้วนะคะ ต้องมีการปรับปรุงเนาะ อันนี้คือแบบฟอร์มที่ประเมินหลักสูตรนะ เหมือนเดิมนะคะ ผู้ที่ต้องประเมินมีใครบ้างนะคะ เสร็จแล้วหัวข้อในการประเมินจะเป็นระดับคุณภาพ เช่นในเล่มหลักสูตรเนี่ยเปิดมาเนี่ยปรัชญาของเราเป็นยังไงบ้าง อ่า ข้อความโอเคไหม เราเราตั้งปรัชญาไว้ว่าอย่างไร เราสอนเด็กมาหนึ่งปีเนี่ย เด็กเราบรรลุตามปรัชญานั่นไหมนะคะอ่ากรรมการดูแล้วควรจะให้ระดับไหนก็สาม สอง หนึ่งนะคะ อะไรที่ควรพัฒนาปรับปรุงก็เขียนมา วิสัยทัศน์เราตั้งไว้ว่าอย่างไรนะคะ ความคาดหวังอะไรพวกเนี้ยที่เราเขียนไว้ในเล่มหลักสูตรเนี่ย ตอนนี้ผ่านมาหนึ่งปีละ เออ เราทำได้ไหม คนอยู่ในระดับไหน ตัวคุณครูเองก็ประเมินตัวเองได้นะคะ แล้วก็ให้คณะกรรมการหรือผู้ทรงที่เกี่ยวข้องนะคะ ช่วยประเมินให้ด้วยนะ ปริ้นตัวนี้ไปคนละชุดคนละชุดนะคะ มันก็จะมีรายการประเมินนะคะ มีรายการประเมินตามเนี้ย เราอ่านอ่านแล้วก็ให้คะแนน อ่านแล้วก็ให้คะแนน ในส่วนนี้อย่างที่คุณหมีบอกสะดวกก็ลงชื่อมา ไม่สะดวกก็ไม่ลงก็ได้ ไม่ว่ากันนะคะอ่าเอาที่เราสะดวกเนาะ อันนี้คือแบบฟอร์มสองตัวแค่นั้นเองนะ เกี่ยวกับหัวข้อที่เราอบรมวันนี้นะ ก็คือหลักสูตรของคุณเป็นเล่มเหมือนเดิม แต่แค่ปริ้นสองใบนี้แหละนะคะ แล้วก็สำเนาแจกให้ แต่อย่าแจกมั่วโดยที่เขาไม่มีเล่มอยู่ในมือนะคะ เราต้องเอาหลักสูตรไปให้เขานะคะ แล้วก็ support ข้อมูลให้เขานิดหนึ่งว่า การจัดเวลาเรียนหนึ่งปีที่ผ่านมาเนี่ย เราเปิดสอนกี่วัน เรามีปิดเทอมหรือไม่มีปิดเทอม มันโอเคหรือมันไม่โอเค อะไรพวกนี้ support ข้อมูลให้ด้วย หรือจะใช้วิธีเชิญผู้ที่เกี่ยวข้องนะคะ เออ ทั้งหมดมาร่วมประชุมเนาะ เชิญผู้ปกครอง เชิญผู้ทรง เชิญกรรมการอะไรเงี้ยมาร่วมประชุม แล้วคุณครูก็ขึ้นหลักฐานบนจอ แล้วก็ชี้แจงแต่ละหัวข้อ เดี๋ยวได้เป็นการดูนั่งดูหลักสูตรพร้อมกันเนาะ แล้วเราก็ปริ้นแบบประเมินตัวเนี้ยเอาให้กรรมการถือในมือคนละชุดนะคะ เออ ขณะที่เราอธิบายไปเนี่ย อ่า เรา support ข้อมูลให้เขา แล้วก็ให้เขาอะให้ระดับคะแนนเราว่าควรให้เท่าไหร่ อย่าคาดหวังว่าต้องได้คะแนนเยอะแล้วเป็นเรื่องที่ดีกับคุณครูนะ อย่าคาดหวังแบบนั้น ให้มองให้สะท้อนข้อมูลตามข้อเท็จจริง ว่าอะไรที่ควรต้องปรับปรุง หรืออะไรที่มันดีงามอยู่แล้วก็เป็นการนำเสนอให้คณะกรรมการดูว่าเอออันนี้เราทำมาได้ดีละ หรืออะไรที่เรารู้สึกว่าเออมันขัดขัดนะ เราตั้งไว้ละในแผนการสอนในหลักสูตรนะ แต่จะแต่ว่ามันไม่มีอาทิเช่น ในแผนการสอนบอกว่าจะต้องใช้สื่อตัวนี้นะ ใช้แหล่งเรียนรู้แบบนี้นะ วันวันนี้จะต้องพาเด็กไปทำแบบนี้แบบนั้นกับแหล่งเรียนรู้ตรงนี้นะ หรือว่าใช้สื่อชิ้นนี้ชิ้นนั้น เช่น เครื่องเล่นสไลเดอร์ สมมุตินะ สมมุติ แล้วเราไม่มี อ่า เราก็บอกกรรมการไปเลยว่า สื่อเราไม่หลากหลายนะ เรามีสื่อไม่ครบนะ ในส่วนนี้ก็ให้หนึ่งได้เลย การปรับปรุงก็อาจจะเขียนข้อเสนอแนะว่า ขอให้อ่าทางอบตเทศบาลช่วยซื้อเครื่องเล่นให้ หรือขอพ่อแม่ร่วมบริจาคแบบอันนั้นอันนี้ให้ไหม หรือว่าไปขอจากร้านค้าไหมอะไรเงี้ย ดังนั้นให้เราสะท้อนตามข้อเท็จจริง การประเมินพัฒนาการเด็กเช่นกัน อะไรที่ดีอยู่แล้ว อะไรที่ไม่ดีที่เราอาทิเช่น เด็กฟันผุเยอะนะ เออ อยากให้พ่อแม่งดเอาขนมมาอย่างเงี้ย อ่า ณ ตอนนี้ประเมินแล้วเราได้ระดับหนึ่งนะ อย่างเงี้ย อ่า แต่ว่าการข้อข้อเสนอแนะปรับปรุงตรงนี้เราก็เขียนไว้ อ่า แล้วก็จะได้เป็นการขอความร่วมมือระหว่างผู้ที่เกี่ยวข้อง เราจะได้แบบเออบริหารประเมินหลักสูตรของเราให้มันออกมาโอเคนะคะ